ตั้งนะโมสามจบ กล่าวคำถวายข้าวเปลือก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุทินนัง วัตเมธานัง ปัจจยทานัง อาสาวะขยวหัง นิพพานะสังคตังโหตุอิมานิมะยังพันเต ธัญญานิ สปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิธัญญานิสปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะสัพเพเทวา อนุโมทันตุ
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
อ้าวต่อไปถวายโดมโยม ว่าตามอาตมา สาธุสาธุ ข้าแต่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพียงใด พวกข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งโดม หลังนี้ ที่สร้าง เพื่อมุงบัง ให้แก่พระพุทธรูป ตัวแทนพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ไว้ในศาสนา ขออานิสงส์ ของการบูชา จงบังเกิดมี แก่พวกข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
เอตานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ เอตานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตัง หิตายะ สุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญสัพเพ
สาธุ